เพิ่งจะผ่านความสนุกสนานไปแบบหมาดๆที่ภาคใต้ คราวนี้ไปกันที่เดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกสนานกันเต็มที่ ด้วยกิจกรรมแบบม่วนคักๆ จากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สนุกช็อปกับของดีและของแจกฟรี จากดีเจแบงค์ ดีเจเฟรนชิพ ดีเจนอง ดีเจนางฟ้า ดีเจเต้ และดีเจแอนนี่ สนุกสนานกันอย่างที่เห็น บนเวทีโน่นเลย ฟรีคอนเสิร์ตจากเฟรนชิพเสถียรพงษ์เต้วัชสันต์ใบเฟิร์นสุทธิยา ซีแกรมโตเกียวมิวสิก พราวพัทรวดี เบียร์พร้อมพงษ์ต้าวหยองยุคคนเดช ท็อปนารากร และตั๊กแตนชลดา
อย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกการเช่า
เธอตีสองหน้าแหกตาฉันมาตลอดเจอกันเธอก็สวมกอดหลับตาเธอก็สวมเขา
อะเลิกกันให้กูบังแน่อย่ามาตอนแรกแค่โพดให้กู กดไลค์ลิ้นสดยังบอกฉันหาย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 ก็โทรไปง้อ เขา
เอาบาดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำตับไหมสารไทยปนกันใจไอ้สั่นแล้วมาเจอวันนางตากลางลางเลี้ยงลางพาเดิน
เสียงคนลือก็แลงอาเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไปมา
บอกว่ามันเก่งมือนี้สิท้ายมันคิดฮอดเจ้าหลายลาเมื่อลอยนั่งปาดน้ำตาสมน้ำหน้าเจ้าของอีหลีคิดว่าเจ้านี้บ่มมคงบ่ไปใส
อ้ายที่เป็นนักร้องอ้ายบ่แม่นนักเต้นอยากห้องเป็นสิสอนให้เด้อน้อง โดเรมีฟาโดเรมีฟาซอลลาทีโดซอลลาทีโด โนเจโตท่องไว้ให้คล่อง
โอ้ยก็แค่ผู้ชายหลายใจขอบผู้หญิงหลายคนน้องบาสนนาของพ่อสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของที่สิหาอยู่แสก็มี
สนุกสนานเต็มที่ชื่นมื่นกันทั้งวาไรตี้ฮอลล์ที่เดอะมอลล์โคราชกับ Network on Tour สนุกชัวร์สนุกจริงที่เราสนุกได้ฟรีๆกันแบบนี้ ขอขอบคุณเกรกคูบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยา และเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทย เส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน ซาร่าตัวยามาลิงครอดสหรัฐอเมริกา ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า กาแฟโกลโบริ หอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกลโบริ สดชื่นไปกับคุณ ยาหอมเทพจิตราห้าม้า อมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจ ชื่นใจ หาซื้อได้ตามร้านขายยา และเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทย ไทยประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวล เพื่อผู้สูงอายุ เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ แปด บาท คงที่ตลอดสัญญา อยู่ครบสัญญาก็มีเงินใช้ เสียชีวิตไปก็เป็นมรดกให้ลูกหลาน สนใจโทรเลยที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หก สาม ฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพ และเดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา ความสนุกและความสุขแบบนี้จะขนกันแบบแท็กทีมแบบนี้ไปที่ไหนอย่างไร ติดตามฟังกันได้จากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกรุงเทพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์พร้อมเครือข่ายทั่วประเทศ และทางช่องทางออนไลน์ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกช่องทาง และพบกันกับกิจกรรมต่อไปของเรานะครับ
อันดับหนึ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก